สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกันอีกแล้วนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วเนี่ยเราได้พูดถึงรูปแบบการพัฒนาหลักสูตรของไทเลอร์นะคะ ส่วนในคลิปนี้เนี่ยเราจะเป็นหัวข้อเกี่ยวข้องกับการพัฒนาหลักสูตรของทาบานะคะอ่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินกันมาบ้างแล้วนะคะ ทาบาเนี่ยเขาเนี่ยได้เป็น นักพัฒนาหลักสูตรชื่อดังคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะของโลกเราเนี่ย ถ้าใครสนใจนะคะรายละเอียดนอกเหนือจากคลิปนี้เนี่ยก็ลองไปหาหนังสือกันมาอ่านดูนะคะ ทาบาเนี่ยท่านเนี่ยได้ออกหนังสือไว้หลากหลายเล่มเลยนะคะหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นหนังสือที่เราเนี่ยได้ทำการค้นคว้านะคะเนื้อหาแล้วก็มาใส่ไว้ในคลิปนี้เนี่ยเป็นหนังสือที่เราได้มาจาก ทางร้านนะคะเป็นหนังสือเรื่องอชื่อนะคะของ Curriculum Development นะคะ Theory and Practice นะคะเมื่อปีหนึ่งเก้าหกสองนะคะซึ่งเขาบอกว่าทาบาเนี่ยได้ให้ความสำคัญเกี่ยวข้องกับการพัฒนาหลักสูตรแล้วก็การจัดการเรียนการสอนนะคะซึ่งทาบาเนี่ยได้ให้ความสำคัญที่วางไว้อย่างเป็นระบบนะคะ ซึ่งทาบาเนี่ยจะพูดถึงการพัฒนาหลักสูตรที่มีการเน้นที่จะศึกษาข้อมูลพื้นฐานวางไว้อย่างเป็นระดับนะคะมีการศึกษาข้อมูลพื้นฐานต่างๆรอบข้างเลยไม่ว่าจะเป็นบริบททางด้านของโรงเรียนนะคะมีการวิเคราะห์สังคมวัฒนธรรมวิเคราะห์ทฤษฎีการเรียนรู้นะคะการพัฒนาทางสติปัญญาค่ะการเชื่อมโยงเกี่ยวกับการเรียนรู้ด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นสังคมวัฒนธรรมเป็นต้นอันนี้ก็คือเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานก่อนที่จะนำไปสู่การพัฒนาหลักสูตรอย่างแท้จริงอันนี้ก็จะเป็นการวางแผนหลักสูตรของทาบาที่ได้มีการจัดวางไว้อย่างเป็นระบบนะคะซึ่งเมื่อเราศึกษาข้อมูลพื้นฐานแล้วเนี่ยก็จะนำไปสู่การพัฒนาหลักสูตรนะคะซึ่งการพัฒนาหลักสูตรของทาบาเนี่ยเขาบอกว่าได้มีการกำหนดเป้าหมายทางการศึกษาเนี่ย ไว้อย่างชัดเจนไอการกำหนดเป้าหมายในที่นี้เนี่ยแน่นอนอย่างที่เราบอกไปนะคะก็จะคล้ายๆกับของไทเลอร์กำหนดเป้าหมายทางการศึกษาหรือว่ากำหนดจุดมุ่งหมายที่แท้จริงนะคะเพื่อการวินิจฉัยปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาหลักสูตรจากนั้นเนี่ยทาบาเนี่ยเขาบอกว่ามีการคัดเลือกประสบการณ์การเรียนรู้และจากนั้นเนี่ยก็จะมีการจัดระบบเนื้อหาสาระนะคะซึ่งขึ้นอยู่กับกระบวนการเรียนรู้และจะมีการนำไปสู่ขั้นตอนสุดท้ายนะคะเมื่อพัฒนากระบวนการเรียนรู้หรือว่ามีการใส่กระบวนการเรียนรู้ตามลำดับขั้นต่างๆไปแล้วเนี่ยก็จะมีการประเมินผลการใช้หลักสูตรออกมาในขั้นตอนต่อไปนะคะซึ่งเมื่อมีการพัฒนาหรือว่าการประเมินผลการใช้หลักสูตรแล้วเนี่ยก็จะนำไปสู่การพัฒนาการเรียนการสอนให้มันดีขึ้นหรือว่าพูดง่ายๆว่าเป็นหลักสูตรสำหรับการออกแบบหลักสูตรนะคะซึ่งประเด็นสำคัญของเขาเนี่ย หรือว่ารูปแบบหลักสูตรต่างๆเนี่ยกรอบความคิดรวบยอดต่างๆเนี่ยสำหรับการพัฒนาหลักสูตรหรือว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยหรือว่าจุดเน้นจุดสำคัญการเปลี่ยนแปลงหลักสูตรเนี่ยจะมีการทำงานร่วมกันเป็นทีมนะคะจุดมุ่งหมายต่างๆเนี่ยจึงจะสำเร็จได้ซึ่งทาบาเนี่ยเขาบอกว่าแนวคิดการพัฒนาหลักสูตรเนี่ยหรือว่าแผนการจัดการเรียนรู้เนี่ยการที่เราจะพัฒนาหลักสูตรขึ้นมาได้เนี่ยเราจะต้องมีการเขียนแผนสำหรับการเรียนรู้ไว้นะคะซึ่งเครื่องมือหรือว่า ขั้นตอนต่างๆเนี่ยในการเขียนแผนจัดการการเรียนรู้หรือว่าการที่เราจะพัฒนาหลักสูตรขึ้นมาได้เนี่ยอย่างที่เราพูดไปคร่าวๆเมื่อกี้นะคะทาบาบอกว่ามีทั้งสิ้นแล้วเนี่ยเจ็ดขั้นตอนค่ะ โดยขั้นตอนที่หนึ่งนะคะก็คือมีการวิเคราะห์ความต้องการก่อน ความต้องการในที่นี้เนี่ยสมมุติยกตัวอย่างให้เพื่อนๆฟังแล้วกันนะคะ สมมุติว่าเราจะลงไปพัฒนาองค์กรองค์กรหนึ่งเนี่ยเราจะต้องทราบก่อนว่าองค์กรนั้นเนี่ยมีความต้องการอะไรกันแน่เป้าหมายคืออะไรกันแน่ สมมติว่าเราต้องการที่จะพัฒนาองค์กรนี้เนี่ยให้มีเป้าหมายหรือว่าการทำคอนเทนต์ออกมาให้ดีเนี่ยเราก็ต้องไปดูคอนเทนต์ในบริบทนั้นว่าประชาชนหรือว่าสิ่งที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยเขามีความต้องการที่จะมุ่งเน้นคอนเทนต์ทางด้านไหนมากกว่านะคะ ต่อมาในข้อข้อที่สองเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องมีการกำหนดวัตถุประสงค์นะคะ และข้อที่สามค่ะมีการเลือกเนื้อหาสาระก็จะต่อเนื่องมาจากการกำหนดวัตถุประสงค์นะคะ เมื่อเรากำหนดวัตถุประสงค์แล้วเนี่ยวัตถุประสงค์ที่เราวางไว้เนี่ยมันมุ่งเน้นเป้าหมายไปทางด้านไหนก็จะมีการคัดเลือกเนื้อหาสาระให้มันชัดเจนนะคะ เมื่อคัดเลือกแล้วเนี่ยก็จะโยงไปสู่ขั้นที่สี่นะคะ ก็คือมีการจัดระบบเนื้อหาสาระค่ะ และในข้อที่ห้าค่ะจะมีการคัดเลือกประสบการณ์การเรียนรู้นะคะ และข้อที่หกค่ะจะมีการจัดกิจกรรมแล้วก็ประสบการณ์การเรียนรู้ และเจ็ดค่ะจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยก็คือมีการประเมินผลนะคะ แน่นอนว่าไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยเราก็ต้องประเมินดูว่ามันผลเนี่ยมันออกมาดีหรือไม่ดีอย่างไร จะต้องปรับปรุงอย่างไรนะคะ พัฒนาตรงไหนเพิ่มขึ้นนะคะ เพื่ออะไรคะเพื่อนๆ เพื่อตรวจสอบคุณภาพของการจัดกิจกรรมหรือว่าประสบการณ์การเรียนรู้ที่เราได้วางไว้ตั้งแต่ต้นเลยนะคะ ว่าบรรลุหรือไม่ตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้หรือไม่นะคะ ตรงตามจุดประสงค์หรือไม่นะคะ โดยกำหนดสิ่งที่ต้องประเมินและก็มีวิธีการประเมินควบคู่ไปด้วยค่ะ อ่าโดยกระบวนการเรียนรู้หรือว่ากระบวนการพัฒนาหลักสูตรของทาบาเนี่ยก็จะแสดงให้เห็นตามแผนภาพที่เราขึ้นให้นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าอันดับแรกเนี่ยหรืออันดับที่หนึ่งเนี่ยจะต้องมีการวิเคราะห์ความจำเป็นของผู้เรียนและสังคม ผู้เรียนและสังคมนะคะก็จะเป็นบทบาทของหน้าที่สถานศึกษา ถ้าเราพูดในหน่วยงานของการศึกษาเนี่ยก็แน่นอนว่าหนีไม่พ้นไปจากโรงเรียนนะคะ วิทยาลัยนะคะ มหาวิทยาลัยต่างๆนะคะ แล้วก็มีการวิเคราะห์สังคมวัฒนธรรมนะคะ ทฤษฎีการเรียนรู้ต่างๆนะคะ พัฒนาการต่างๆ พัฒนาการณตรงนั้นเนี่ยสมมุติว่าเราจะลงไปวิเคราะห์ภายในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องไปดูว่าพัฒนาการของนักศึกษาชั้นปีนั้นเนี่ยเป็นอย่างไร เหมาะสำหรับจุดประสงค์ที่เราได้วางไว้หรือไม่ หรือว่าตรงตามเป้าหมาย หรือว่าตามเป้าประสงค์ที่เราได้กำหนดไว้หรือไม่นะคะ การถ่ายทอดหรือว่าการโยงไปสู่ความรู้เนี่ยเป็นอย่างไร อาจารย์ผู้สอนเนี่ยมีการสอนนิสิต การสอนนักศึกษาเนี่ยอย่างไรบ้างนะคะ แล้วบริบทการเรียนรู้ทางสังคมและวัฒนธรรมล่ะ ตรงนั้นเนี่ยมีการถ่ายทอดทางสังคมนะคะ แล้วก็วัฒนธรรมเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้าง มีการให้ความรู้รุ่นพี่สู่รุ่นน้องอย่างไรก็ว่าไปนะคะ มีการขยายความรู้หรือว่า บริบทรอบข้างเนี่ยของการขยายการเรียนรู้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็ธรรมชาติของความรู้ค่ะ ธรรมชาติของความรู้ในที่นี้เนี่ยถ้าเราพูดถึงในองค์กรของการศึกษาเนี่ยมหาวิทยาลัยหรือโรงเรียนต่างๆ หรือวิทยาลัยต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชั้นอนุบาลหนึ่งจนถึงระดับปริญญาเนี่ยแน่นอนว่าธรรมชาติของความรู้เนี่ยหรือว่าพื้นฐานต่างๆเนี่ยไม่ว่านาย A นาย B นายอะไรก็ว่าไปนะคะ ธรรมชาติของความรู้เนี่ยย่อมมีความแตกต่างกันอยู่แล้ว เมื่อเราเนี่ยมีการศึกษาวิเคราะห์ความจำเป็นของผู้เรียนและสังคมเรียบร้อยแล้วนะคะ ทาบาก็ยังกล่าวอีกว่า ถ้าเราศึกษาตรงนี้แล้วเนี่ยมีการวิเคราะห์มาแล้วเนี่ยจะเป็นขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ก็จะโยงไปสู่การกำหนดเป้าวัตถุประสงค์ ซึ่งทาบาบอกว่าเมื่อเรากำหนดเป้าวัตถุประสงค์ได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมีการคัดเลือกเนื้อหาสาระนะคะ คัดเลือกแล้วเนี่ยก็จะมีการจัดลำดับเนื้อหาสาระค่ะ จัดแล้วเนี่ยก็ต้องมีการคัดเลือกไปสู่ประสบการณ์การเรียนรู้นะคะ แล้วก็มีการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ค่ะ แล้วก็สิ่งสุดท้ายที่เราขาดไปไม่ได้เลยก็คือมีการประเมินผลนะคะ ซึ่งการประเมินผลแน่นอนเนี่ย มีอยู่มากมายหลายแบบนะคะ อยากให้เพื่อนๆลองไปหาอ่านดูได้นะคะ วิธีการประเมินผลเนี่ยอาจจะมาจากการประเมินด้วยการทำข้อสอบหรือว่าการสังเกตแน่นอนว่าจะต้องมีในรูปแบบที่มันเหมาะสมกับสิ่งที่อยู่ในบริบทณตรงนั้นด้วยค่ะ อาแล้วทาบาเนี่ยก็ยังกล่าวอีกค่ะเพื่อนๆว่าหลักสูตรเนี่ยหรือว่าหลักสูตรของการพัฒนาหลักสูตรของทาบาเนี่ยจะต้องประกอบไปด้วยสี่องค์ประกอบค่ะเพื่อนๆก็คือหนึ่งเนี่ยก็คืออ่า objective นะคะก็คือวัตถุประสงค์ของเรานั่นเองอ่าต่อมานะคะก็เป็น subject นะคะเป็นเนื้อหาทางด้านเนื้อหาสาระค่ะแล้วก็สามนะคะจะเป็นการจัดการเรียนรู้นะคะสี่ก็คือเป็น evaluation ของเราที่เราขาดไม่ได้นะคะก็คือการประเมินนะคะอ่าต่อมาค่ะโดยทาบาเนี่ยได้เน้นจุดขายหรือว่าจุดเน้นของการพัฒนาหลักสูตรของทาบาเนี่ยก็จะมีห้าประการนะคะก็คือเป็นความสมดุลแต่ละองค์แต่ละองค์ความรู้หรือว่าองค์ประกอบที่กำหนดไปให้หรือว่าที่เราพูดไปนะคะเมื่อกี้นะคะสี่ขั้นตอนเลยนะคะแน่นอนว่าเมื่อคำนึงถึงความสมดุลแล้วเนี่ยก็ต้องมาคำนึงถึงความสอดคล้องด้วยว่ามันเชื่อมโยงกันหรือไม่ พึ่งพาซึ่งกันและกันหรือไม่มีการสอดคล้องกันอย่างไรนะคะและข้อที่สามค่ะสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยเนี่ยก็คือมีหลักการแล้วก็มีเหตุผลหรือไม่ สิ่งที่เราพูดมาเนี่ยหรือสิ่งที่ทาบาจะใช้ได้ในการทำวิจัยอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยหรือการทำพัฒนาหลักสูตรต่างๆเนี่ยแน่นอนว่าจะต้องมีทฤษฎีมารองรับมีหลักการมีเหตุผลหรือพูดง่ายๆว่าในการที่เราจะลงไป พัฒนาหลักสูตรต่างๆเนี่ยจะต้องเขียนทฤษฎีขึ้นมารองรับเพื่ออ้างอิงนะคะเพื่อนๆและในข้อที่สี่ค่ะที่เราขาดไปไม่ได้ของจุดเน้นทางด้านพัฒนาหลักสูตรของทาบาเนี่ยก็คือเป็นการกำหนดเนื้อหาสาระและกิจกรรมที่จะต้องตอบสนองประสบการณ์การเรียนรู้ค่ะการกำหนด กิจกรรมต่างๆไว้ให้ชัดเจนเนี่ยมันจะมีข้อดีมากกว่าข้อเสียที่จะเกิดขึ้นตามมาภายหลังนะคะและในข้อที่ห้าเนี่ยสิ่งที่เราขาดไปไม่ได้อีกเช่นเคยนะคะก็คือความเหมาะสมของเนื้อหาสาระกิจกรรมต่างๆเนี่ยซึ่งมันจะต้องขึ้นอยู่กับธรรมชาติของผู้เรียนแน่นอนว่าก็ย้อนไปมองในข้อที่หนึ่งว่าเวลาเราเนี่ยมีการวิเคราะห์ผู้เรียนวิเคราะห์สังคมแล้วเนี่ยจะต้องครอบคลุมทุกอย่างนะคะก็จะคำนึงถึงความเหมาะสมทางด้านเนื้อหาสาระแล้วก็กิจกรรมแล้วก็ธรรมชาติของผู้เรียนด้วยนะคะ อ่าเราย้ำกันอีกรอบนะคะองค์ประกอบของทาบาเนี่ยก็คือมีสี่องค์ประกอบก็คือวัตถุประสงค์เนื้อหาสาระนะคะการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแล้วก็การประเมินผลนะคะซึ่งจะต้องมีการเน้นนะคะเน้นความสมดุลเน้นความสอดคล้องเน้นหลักการเหตุผลทฤษฎีนะคะเน้นเนื้อหาสาระที่ต้องมีการกำหนดให้ชัดเจนนะคะและสุดท้ายเนี่ยจะต้องดูความเหมาะสมให้ชัดเจนด้วยนะคะซึ่งความสัมพันธ์ขององค์ประกอบทั้งสี่องค์ประกอบเนี่ยแน่นอนว่าถ้าเราพูดของพูดถึงในแง่ของวัตถุประสงค์นะคะวัตถุประสงค์แล้วเนี่ยวัตถุประสงค์ก็จะต้องมีความสัมพันธ์กับอะไรบ้างเอ่ยวัตถุประสงค์เนี่ยแน่นอนว่ามันจะต้องสัมพันธ์กับเนื้อหาสาระอยากให้เพื่อนๆลองนะคะนึกถึง เวลาเราจะตั้งเป้าหมายสมมติว่าเราจะทำแผนการจัดการการเรียนรู้วิชาใดวิชาหนึ่งเนี่ยการที่จะต้องกำหนดวัตถุประสงค์ได้เนี่ยจะต้องมองไปถึงเนื้อหาสาระนะคะมองถึงการจัดการเรียนการสอนนะคะมองถึงการประเมินผลนะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยวัตถุประสงค์เนี่ยก็จะสัมพันธ์กับใครบ้างเอ่ยกับเนื้อหาสาระนะคะการประเมินผลการจัดการเรียนการสอนค่ะเช่นเดียวกันกับเนื้อหาสาระค่ะการที่เราจะมองถึงเนื้อหาสาระได้เนี่ยจะต้องย้อนกลับไปมองก่อนว่าวัตถุประสงค์ของเราเนี่ยคืออะไรบ้างแล้วก็กลับมามองถึงเนื้อหาสาระแล้วเนื้อหาสาระเนี่ยก็จะนำไปสู่เป้าของการจัดการเรียนการสอนเช่นเนื้อหาสาระในสาระวิทยาศาสตร์เนี่ยเราต้องจัดการเรียนการสอนอย่างไรก็จะนำไปสู่หลักของการจัดการเรียนการสอนหรือว่ามองไปถึงแผนการจัดการเรียนรู้หรือว่าแผนการศึกษาแห่งชาติก็ได้นะคะซึ่งเนื้อหาสาระเนี่ยก็จะต้องเชื่อมโยงไปกับขั้นตอนสุดท้ายก็คือการประเมินผลเช่นเดียวกันค่ะ อ่าและการจัดการเรียนการสอนนะคะซึ่งการจัดการเรียนการสอนในแต่ละคลาสเนี่ยจะต้องคำนึงถึงวัตถุประสงค์นะคะว่าวัตถุประสงค์ในคาบนี้เนี่ยหรือว่าในคลาสนี้เนี่ยต้องการให้ผู้เรียนเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้างก็จะนำมาสู่การจัดการเรียนการสอนแบบนั้นที่ได้เขียนไว้ในแผนการจัดการเรียนรู้นะคะและแผนการจัดการเรียนการสอนเนี่ยก็จะต้องมาจากเนื้อหาสาระนะคะเช่นเนื้อหาสาระรายวิชาวิทยาศาสตร์กับรายวิชาสุขศึกษาหรือรายวิชาทางด้านภาษาไทยอย่างเงี้ยค่ะจะต้องมีการจัดการเรียนการสอนที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันยกเว้นจะเป็นวิชาที่สามารถนำมาบูรณาการการทางความคิดหรือว่าบูร บูรณาการทางด้านสิ่งแวดล้อมกันได้นะคะ และขั้นสุดท้ายที่เราขาดไปไม่ได้เช่นเดียวกันค่ะ การจัดการเรียนการสอนในที่นี้เนี่ยจะต้องสอดคล้องกับการประเมินผลด้วยนะคะ เช่น สมมุติว่าเรามีการจัดการเรียนการสอนที่ใช้ในการทำแบบฝึกหัดอย่างเงี้ยค่ะ การประเมินผลในข้อนี้เนี่ยเราอาจจะต้องเขียนในคลาสนี้เนี่ยว่าอาจจะเป็นการประเมินผลจากการทำแบบฝึกหัดหรือว่าเวลาเราสอบก็ประเมินผลจากการทำข้อสอบอย่างนี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าถ้าเราจะเป็นการประเมินการจัดการเรียนการสอนเนี่ยค่ะ โดยให้นักเรียนเนี่ยได้ทดลองหรือว่าลงมือทำวิธีที่เราจะประเมินผลได้ในที่นี้เนี่ยเราอาจจะต้องประเมินผลทางกายภาพแทนนะคะ การมองด้วยสายตาอย่างนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการสอดคล้องกันนะคะ และขั้นตอนสุดท้ายที่เราขาดไม่ได้ค่ะ การประเมินผลในที่นี้เนี่ยก็จะเชื่อมโยงไปทั้งสามรูปแบบหรือสามองค์ประกอบเลยนะคะ ก็คือองค์ประกอบเนี่ยของการประเมินผลเนี่ยจะต้องสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ด้วยเนื้อหาสาระด้วย และก็การจัดการเรียนการสอนด้วยนะคะเพื่อนๆ ซึ่ง จากแผนภาพเนี่ยมันทั้งหมดเนี่ยก็จะมีความสัมพันธ์กันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุประสงค์เนื้อหาสาระ การจัดการเรียนการสอน และการประเมินผลทุกอย่างเนี่ยองค์ประกอบทั้งสี่องค์ประกอบนี้เนี่ยจะต้องมีความสัมพันธ์กันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นองค์ประกอบที่ทาบาเนี่ยได้พูดถึงว่าเราจะขาดไปไม่ได้ถ้าพูดถึงการพัฒนาหลักสูตร หรือว่าการที่เราจะพัฒนาการเรียนการสอน หรือว่าการพัฒนาองค์กรองค์กรใดองค์กรหนึ่งเนี่ยก็ต้องคำนึงถึงองค์ประกอบหนึ่งก็คือวัตถุประสงค์สองก็คือเป็นด้านของการจัดการเรียนการสอนเนื้อหาสาระ แล้วก็สุดท้ายก็คือเป็นการประเมินผลนะคะ อ่านะคะอ่าอย่างที่เราพูดไปเมื่อกี้นะคะ ก็จะเห็นว่าอ่าในหนังสือนะคะ หรือว่าในชีตที่เราให้ไปเนี่ยก็จะเป็นการเลคเชอร์ไว้นะคะ ว่าวัตถุประสงค์เนี่ยจะให้ความสำคัญอะไรบ้างทั้งทั้งทั้งหมดเนี่ยสี่องค์ประกอบเนี่ยก็จะแตกย่อยออกได้เป็นหก หกเชิงคู่นะคะ หกคู่นะคะ ก็คือมีความสัมพันธ์กัน หนึ่งก็คือเป็นวัตถุประสงค์ที่มีความสัมพันธ์กันกับเนื้อหาสาระนะคะอ่าแล้วก็สองค่ะ วัตถุประสงค์เนี่ยจะต้องสัมพันธ์กันกับการจัดการเรียนการสอน วัตถุประสงค์เนี่ยจะต้องมีการสัมพันธ์กันกับการประเมินผลนะคะ และสี่ค่ะ เนื้อหาสาระกับการเรียนการสอนเนี่ยจะต้องควบคู่กันไปนะคะเพื่อนๆ และก็ห้าค่ะ เนื้อหาสาระกับการประเมินผลควบคู่กันไปค่ะ และก็ขั้นขั้นตอนที่หกนะคะ จะเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดก็คือการจัดการเรียนการสอนกับการประเมินผลค่ะ แล้วจากนั้นเนี่ยทาบาก็ยังกล่าวอีกค่ะว่าสาระสำคัญสามประการที่เราจะต้องมีการนำมาพิจารณาเมื่อเราจะทำการพัฒนาหลักสูตรขึ้นมาจริงๆเนี่ยก็คือเป็นสโคปที่เราได้วางไว้นะคะว่าสโคปแต่ละสโคปเนี่ยเนื้อหาสาระเนี่ยประสบการณ์การเรียนการเรียนรู้เนี่ยเหมาะสมกับผู้เรียนหรือไม่นะคะหรือพูดง่ายๆว่าหนึ่งเลยก็คือขอบเขตนั่นเองที่เราจะต้องคำนึงถึงเมื่อเราจะลงไปพัฒนาหลักสูตรนั้นเนี่ย และในข้อที่สองนะคะก็คือการจัดเรียงลำดับนะคะ การจัดเรียงลำดับก็จะเป็นการดูถึงเนื้อหาสาระประสบการณ์การเรียนรู้ว่าเราเนี่ยมีความต่อเนื่องความเป็นระบบอย่างไรนะคะ มีการจัดการเรียนการสอนเนื้อหาสาระ แล้วก็ประสบการณ์การเรียนรู้เนี่ยอย่างต่อเนื่องแล้วก็เป็นระบบนะคะ และขั้นตอนที่สามค่ะ เป็นสาระที่สำคัญที่จะต้องมานำมาพิจารณาด้วยเนาะ เวลาที่เราทำการพัฒนาหลักสูตรเนี่ยก็คือเป็นการบูรณาการค่ะ ซึ่งการบูรณาการในที่นี้เนี่ยก็จะถูกสอดแทรกไว้อยู่แล้วเนาะว่าเนื้อหาสาระหรือว่าประสบการณ์การเรียนรู้ที่สอดคล้องกับธรรมชาติของผู้เรียนเนี่ยแต่ละวิชาหรือว่าแต่ละหลักสูตรเนี่ยก็สามารถนำมาบูรณาการกันได้นะคะ อ่า ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆก็คืออ่าอย่างที่บอกไปเนาะว่าของทาบาเนี่ยจะต้องมีวัตถุประสงค์ของหลักสูตรเข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งวัตถุประสงค์เนี่ยจะต้องมีการวิเคราะห์ก่อนเนาะซึ่งซึ่งการวิเคราะห์ในที่นี้เนี่ยเราจะมีการกำหนดพิจารณามาจากพวกสิ่งแวดล้อมต่างๆไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมความต้องการของสังคมและผู้เรียนนะคะกระบวนการการเรียนรู้ของผู้เรียนเนี่ยเป็นอย่างไรธรรมชาติขององค์ความรู้นั้นเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วก็อุดมการณ์นะคะโดยมีการจำแนกนะคะโดยจำแนกได้เนี่ยเขาบอกว่าหนึ่งก็คือเป็นประเภทของพฤติกรรมนะคะสองก็คือขอบเขตเนื้อหาสาระสามก็คือความจำเป็นต่างๆหรือว่าอาจจะมี การแยกหรือว่าจำแนกตามกลุ่มอื่นๆอีกก็ได้นะคะแล้วก็ วัตถุประสงค์ต่อมาเนี่ยที่จะต้องพูดถึงเนี่ยก็คือเป็นระดับของวัตถุประสงค์นะคะในภาพรวมในระดับของสถานศึกษาหรือว่าในระดับของการจัดการเรียนการสอนนั่นเองค่ะ ค่ะและต่อมาที่ทาบาพูดไว้อีกนั่นก็คือเป็นการคัดเลือกเนื้อหาสาระนะคะการคัดเลือกเนื้อหาสาระในที่นี้เนี่ยเราจะต้องมีการพิจารณาจากอะไรบ้างคะเพื่อนๆก็คือคำนึงถึงธรรมชาติของความรู้นะคะพัฒนาการของผู้เรียนนะคะการเรียนรู้หรือว่าผู้เรียนนั่นเองนะคะแล้วก็สองเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องมีลักษณะของการจัดก็คือเป็นการเน้นเนื้อหาสาระหรือว่าเน้นกิจกรรมนะคะเน้นประสบการณ์การเรียนรู้นะคะซึ่งแน่นอนว่าแต่ละองค์กรเนี่ยจุดเน้นจุดต่างเนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน หรือว่าพูดง่ายๆว่าโรงเรียนแต่ละโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีจุดเน้นที่ไม่เหมือนกันบางโรงเรียนเนี่ยก็จะเน้นไปทางด้านของกีฬาบางโรงเรียนเนี่ยก็จะเน้นไปทางด้านของทฤษฎีความรู้ที่เป็นด้านของวิทยาศาสตร์หรือว่าบางโรงเรียนเนี่ยก็จะเน้นเป็นด้านของการเน้นพวกศิลปภาษานะคะอังกฤษจีนก็ว่าไปนะคะขึ้นอยู่กับลักษณะที่เขาได้จัดไว้นะคะซึ่งจะต้องมีการได้รับอิทธิพลมาจากสถานศึกษาการบริหารหรือว่าทรัพยากรต่างๆด้วยนะคะว่าหน่วยงานนั้นหรือว่าองค์กรนั้นเนี่ยต้องการอะไรเป็นพิเศษนะคะแล้วก็หรือว่ามีการ ได้รับอิทธิพลมาจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับทางการศึกษาหรือพูดง่ายๆว่าภาพรวมกระทั่งถึงผู้สนับสนุนทั้งภายในและภายนอกค่ะเพื่อนๆนะคะแล้วก็ ถัดมาเนี่ยเขาได้บอกว่าเป็นการจัดเนื้อหาสาระนะคะ ซึ่งเนื้อหาสาระในที่นี้เนี่ยจะต้องมีการคำนึงถึงด้านของความต้องการนะคะ ความต่อเนื่องของการเรียนรู้ และก็การบูรณาการการเรียนรู้นะคะ แล้วก็เป็นรูปแบบของหลักสูตรนะคะ ซึ่งรูปแบบของหลักสูตรเนี่ยมีมากมายนะคะ ไม่ใช่เป็นเพียงแค่แค่รูปแบบขององค์กรนะคะ เรายังคำนึงถึงรูปแบบของรายวิชานะคะ หมวดวิชาความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตนะคะ กิจกรรมของผู้เรียนหรือว่าทางด้านของการคิดนั่นเองค่ะ แล้วก็ได้รับอิทธิพลมาจากอะไรบ้างนะคะ ก็คือเป็นด้านของสถานศึกษานะคะ การบริหารบุคคลหรือว่าความรับผิดชอบต่างๆต่อการเรียนรู้ของบุคลากร อันนี้ก็นับด้วยเช่นเดียวกันนะคะ และสิ่งสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ของการที่ทาบาเนี่ยได้บอกไว้นะคะ ก็คือขั้นสุดท้ายของการจัดลำดับประสบการณ์การเรียนรู้นะคะอ่าขั้นนี้เนี่ยพิจารณามาจากความต้องการขอบเขตของการเรียนรู้นะคะ ความต่อเนื่องของการเรียนรู้ค่ะ แล้วก็ลักษณะของการจัดขอบเขตลำดับเนื้อหาสาระต่างๆนะคะ ลำดับขอบเขตทางกระบวนการทางสมองต่างๆนะคะ ได้รับอิทธิพลมาจากสิ่งใดบ้างนะคะ ก็คือรูปแบบของการจัดการหลักสูตรนะคะ แล้วก็ความสำคัญของการจัดการหลักสูตรนะคะ อ่ะอันนี้ก็เป็นของทาบานะคะ แล้วก็เดี๋ยวใน อี พี หน้าเนี่ยเราจะมาพูดถึงรูปแบบการออกแบบหลักสูตรของใครก็อย่าลืมติดตามนะคะ สรุปได้ว่าทาบาเนี่ยจะเป็นรูปแบบของการออกแบบหลักสูตร ที่ถูกจัดวางไว้อย่างเป็นระบบนะคะ เพื่อนๆอ่าอย่าลืมไปลองหาอ่านกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ